มาวันนี้เราจะมาทำ mac and cheese หรือว่า macaroni and cheese นะครับผม
ครับผม
ขั้นตอนแรกเราก็คือ ต้มเส้น แล้วก็น้ำก็เริ่มเดือดแล้วก็ใส่เส้น มักกะโรนีชีสลงไป อันนี้พอน้ำเริ่มงวดแล้วก็เทนมลงไปครับผมแล้วก็ใส่
อ่า
นมลงไป แล้วก็รอให้มันงวดๆอีกสักนิดนึง
อืม
พอน้ำเริ่มงวดแล้วก็ใส่เนยลงไปนะครับผม
มันเป็นเนยแบบ
เนยเค็ม
เค็มอ่า อืมเริ่ม
ต่อไปแล้วก็ใส่ชีสที่เราเตรียมไว้นะครับผม
โอ้โห เขาถึงได้บอกนะว่าเมนูนี้เป็นแบบเมนูเด็กอ้วน
เด็กอ้วนไหม
คุณดูชีสดิ โอ้โห
โอ้โห มาแต่สุกแล้วถูกแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ
ใช่ไหม
พริกไทยด้วยพริกไทยด้วย
อ๋อ
เรียบร้อยครับผมกับแมคแอนด์ชีสเป็นไงง่ายไหมแต่ละเมนู
อืม ง่าย